เออจะว่าไปก่อนที่เราจะเริ่มลูกพี่มีของเล่นใหม่มาโชว์ด้วย เดี๋ยวดูนะ วี่เป็นไง <laughs> ลูกพี่แบบตัวจิ๋ว <laughs> เป็นไงน่ารักไหม เพิ่งไปอัปเดตมาเลยนะ อ่า ต่อไปนะ ยังไงก็ขอบคุณคุณไอซ์มากเลยนะคะ ต่อไปมันคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เหมือนมาม่าเลยอ่ะ มันมีเส้นๆนะ มันมีเส้นๆ น่าจะเป็นมาม่าหรือเปล่านะ ลูกพี่จะเดาว่ามันเป็นมาม่าแล้วกัน อ่ะ <laughs>
Nice.
ก็มัน เออเออ ก็มัน เออ ก็มันอร่อยเพราะว่ามันโซเดียมมันสูงนี่นะ มันก็กินได้ทุกวันจริงๆนะ ถ้าเปลี่ยนรสให้ลูกพี่อะ ลูกพี่ก็กินได้เรื่อยๆนะ อันนี้อะไรวะ อันนี้เหมือน เหมือนอะไรอะ เหมือน มันคืออะไรอะ คืออะไรอะ มันคือไอ้นั่นปะ กุมบ้าอะไรนั่นปะ กุมบ้า อะไรที่มันเป็น กัมบ้า ไม่ใช่กัมบาเละ ไม่ใช่ แต่ไม่ใช่แกงส้มนะ กัมโบ เออ <laughs> กุมบ้าอะไรวะ โอเค ขอบคุณ ขอบคุณคุณมัดที่มาเคาะกะโหลกลูกพี่นะคะ โอเค กัมโบ